สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้าง affiliate Link นะคะที่ Shopee Social Partner นะคะสำหรับท่านใดที่มีร้านค้าใน Shopee นะคะ สามารถสร้าง affiliate Link ได้นะคะ affiliate Link ก็คือเราหมายถึงการเอาลิงก์ของร้านค้าของร้านเราหรือร้านค้าของคนอื่นไปแชร์ให้ลูกค้าซื้อของเข้ามาผ่านลิงก์ของเราเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะคะ การสร้าง affiliate Link Shopee Social Partner ทำยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการสร้างลิงก์นะคะ ผ่านมือถือนะคะ ซึ่งหลายคนจะมีปัญหาในการทำ affiliate Link ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะบางคนก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ ก็สามารถทำผ่านทำผ่านมือถือได้นะคะ เอาขั้นขั้นตอนแรกนะคะ เราไปที่ Shopee เลยนะคะ หลังจากที่เราเข้าร่วมแจ้งเข้าร่วมโครงการไปแล้วนะคะ Shopee เขาก็จะแจ้งรหัสผ่านมาทางร้านของเรานะคะ ซึ่งร้านของเราเขาจะมีข้อความมาว่ารหัสผ่านของคุณคือนี่นะคะ นี่นะคะเขาก็จะเข้าเป็นข้อความจาก Shopee Social Partner นะคะ หลังหลังจากที่เราสมัครไปหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์เขาก็จะส่งมานะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้ที่ไปที่การแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนฝั่งผู้ขายนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาดูตรงที่ว่าเขาแจ้งมานะคะ นี่นะอ่านี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะ Shopee Social Partner นี่นะคะเขาจะแจ้งมาแบบนี้นะคะว่าร้านคุณล็อกอินเพื่อเขาใช้งานเว็บไซต์ Shopee Social Partner ได้แล้วนะคะ เขาก็จะแจ้ง username รหัสผ่านตั้งต้นหน้ามานะคะ เราเอา username แล้วก็รหัสผ่านนี้นะคะ เข้าไปในที่ ไปที่เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ไปเข้าใช้งานในเว็บไซต์เลยนะคะนี่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ที่นี่เลยนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ หรือถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปอีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะอ่าล็อกอิน ล็อกอินนะคะนี่นะคะ เราเข้าไปในล็อกอินนะคะ แล้วเราก็เข้าไป username นะคะ username ของเรานะคะ ที่ Shopee เขาส่งมาให้นะคะ คลิกนะคะอ่านะเข้าได้ละ
ไอนะ
อันนี้นะคะ เราทีนี้มาเข้าตรงนี้นะคะ มันก็ให้ตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะนี่นะคะ พอเข้าระบบได้แล้วนะคะ เขาให้ตั้งรหัสผ่านใหม่อ่ะ
เอาแล้วตัวนี้ชื่อนี้เอาเนี่ยเหรอ
รหัสผ่านใหม่นะ
ตั้งเลย
ตั้งใหม่สุวรรณ
สุวรรณ นี่เราตั้งขึ้นมาใหม่เลย
โอเคนะคะ อันนี้พอเราตั้งขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เราก็จำรหัสผ่านใหม่ของเรานะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะคะ อันนี้รหัสผ่านใหม่นะ อ่า กรุณาจดจำรหัสผ่านใหม่ของท่านเพื่อนำไปใช้ล็อกอินนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ตกลงนะคะ กดตกลงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เข้าไปหน้าหลักเลยนะคะ อันนี้คือทำการล็อกอินเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปสู่รหัสผ่าน อ่า หน้าหลักเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้น user S S S C S T I ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในการสร้าง affiliate link เราก็เข้าไปตรงนี้นะคะ
ของเขา user เรา
การสร้าง affiliate link ตรงนี้นะคะ อันนี้คือลิงก์ของร้านเรานะคะ นี่นะคะ มันก็จะมาอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็กด generate เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กด generate นะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ Shopee Social Partner เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลิงก์ short link นะ เราก็ copy นะคะ copy สามารถ แล้วก็เราก็ไปโพสต์ตาม Facebook นะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ
อันนี้ร้านเราอะ
ใช่ อันนี้ของ อันนี้ร้านเรา แล้วก็ copy ไปวางโพสต์ใน Facebook เลยนะคะ เป็นร้านของเรานะคะ อ่ะ วางนะคะ
โพสต์เดโพสต์เลย
เดี๋ยวให้มันขึ้นโชว์หน้าจอกัน อ่านี้นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นชื่อร้านของเราเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์เกษตรรุ่งเรือง แล้วก็โพสต์เลยนะคะ อันนี้เป็นชื่อลิงก์ร้านเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อผ่านลิงก์ร้านของเรามานะคะ ลิงก์ตัวนี้ที่เขาที่เราแชร์ไปนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จาก Shopee นะคะ อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หรือว่าเราสามารถนำไปโพสต์ที่ ไลน์ ก็ได้นะคะ อ่า ที่ ไลน์ นะคะ นี่นะคะ ไปที่ ไลน์ นะ ไปที่ ไทม์ไลน์ นะคะ นี่นะคะ ไปโพสต์นะคะ ไทม์ไลน์ นะคะ โพสต์ที่ ไทม์ไลน์ นะคะ
ไปดูน้องหน่อยปะอยู่คนเดียว
แล้วก็ก๊อปมาวางเลยนะคะ นี่นะคะ
กลัวมันมุดน้ำเลย
วางเลยนะคะ วางตรงนี้เลยนะคะ วางลิงก์ร้านเราเลยนะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นแล้วก็โพสต์เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการสร้างลิงก์ของร้านเรานะคะ แต่ว่าวิธีการสร้างลิงก์ของร้านคนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปให้ชมนะคะ ว่าวิธีการสร้างลิงก์คลิปของร้านอื่นทำยังไงนะ ผ่านมือถือนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีมาแนะนำกันแค่นี้นะคะ วิธีการสร้างลิงก์ร้าน affiliate Link นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ